ทางคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพานะครับร่วมกับทางเทศบาลเมืองแสนสุขสมาคมผู้ประกอบการร้านอาหารนะครับโดยอาจารย์เสน่ห์สมศรีนะครับ ก็มาร่วมกันจัดงานในส่วนของ ภูมิปัญญาอาหารถิ่นหากินยากนะครับหนึ่งชุมชนหนึ่งเมนูชัวร์อาหารถิ่น นะครับตรงนี้ก็คือเป็นการส่งเสริมในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของชุมชนให้เข้มแข็ง ในประเด็นต่างๆเหล่านี้นะครับก็คือขับเคลื่อนเรื่องของการใช้ทรัพยากรในท้องถิ่น ที่มีอยู่ แล้วก็กลับมาใช้โดยที่ว่าไม่หลงลืมเรื่องของทรัพยากรของท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างเช่นใบชะครามลูกสามสิบซึ่งเป็นทรัพยากรในท้องถิ่นซึ่งโครงการนี้ก็ได้รับทุนสนับสนุนจากอของสำนักปลัดกระทรวงอุดมศึกษาวิจัยและนวัตกรรมนะครับตรงนี้ก็ให้ความสนใจกันนะครับอย่างล้นหลามเป้าหมายในส่วนของกิจกรรมครั้งนี้ก็คือต้องการผลักดันทำให้ อาหารท้องถิ่นที่หากินยากนะครับไม่ว่าจะเป็นแกงลูกสามสิบบ้างหรืออาจจะเป็นแกงใบชะครามหรือใช้วัตถุดิบของที่หาได้ นะครับไม่ง่ายเลยในท้องถิ่นเนี่ยหรือบางทีอาจจะหลงลืมเอาสิ่งที่ใกล้ตัวมาพัฒนาเป็นตัวผลิตภัณฑ์อาหารที่เน้นเรื่องสุขภาพด้วยแล้วก็จะเน้นเรื่องของการขับเคลื่อนสู่ซอฟต์พาวเวอร์ของเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับเพื่อจะขับเคลื่อนสู่ ในเรื่องของเส้นทางวัฒนธรรมอาหารของเทศบาลเมืองแสนสุขต่อไป